สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดู อาการคันสตาร์ทดีดกลับไม่แรงนะครับ สตาร์ทแล้วดีดกลับไม่แรงนะครับ ทั้งที่มองสปริงก็ปกติแต่สตาร์ทได้ก็ปกติ แต่ดีดกลับไม่แรงครับมาดูกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ สาเหตุมาจากบูชพลาสติกนะครับ ใส่ ไม่เข้าที่นะครับ มันจะมีร่อง ของมันอยู่ นี่นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่ แต่ลูกค้านะครับหรือวัยรุ่นที่ทำกันเองนะครับ ไม่ได้สังเกตนะครับ ใส่ไม่เข้าร่องนะ ดู เนี่ยสปริงมันจะมานอนอยู่ตรงนี้มันไม่ได้เข้าร่องนี้ เนี่ยใส่อยู่ตำแหน่งนี้ มันเลย ค้ำที่ฝา ครอบคลัตช์ เกิดการฝืดนะครับ แก้ไขง่ายๆครับ ใส่ให้ตรงตำแหน่งมันเข้าร่องนี้ พอใส่เข้าร่องปั๊บตัวนี้ บูชพลาสติกตัวนี้จะยุบลงไปจะไม่มาเบียด ฝาแข้ง ทีนี้ก็สตาร์ทคืนได้ปกติ